นะครับวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูเกษตรกร ท่านหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำนาได้ นะครับ3 รอบต่อปีนะครับ นี่ที่นี่คืออำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่สามารถทำนาได้3 รอบต่อปีนะครับ ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ในการไล่นกนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ในการไล่นกนะครับ โดยที่ใช้กระป๋องนะครับ แล้วก็สังสีนะครับ เจาะรูนะครับ แล้วเอาลวดพันไว้กับเชือกนะครับ ก็ดึง นะครับคุณยายดูนู่นนะครับ คุณยายคุณตาดูฝั่งนู่นนะครับ ดึงเพื่อป้องกันไม่ให้นกนะครับ ลงมากินข้าวนะครับ นี่ก็คือข้าวที่คุณตาคุณยาย ปลูกไว้นะครับ นี่คือรอบที่3นะครับ รอบที่3นะครับ จะได้เกี่ยว วันที่20สิ้นเดือนนี้ก็คงจะได้เกี่ยวนะครับ ไปคุยกับคุณตาคุณยายนะครับ โดยวิธีการคิดไอเดียแบบนี้นะครับ โดยการไล่ นกแบบนี้นะครับ
หนักเหมือนกันฮะ
<laughs> หนักมือนี่ นี่ผมพามาดูนะครับ เกษตรกรคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำนาได้3 รอบ
วิทยาเลย <laughs> นู่น
<laughs> ทำนาได้3 รอบต่อปีนะครับ แต่ก็ ยากขึ้นหน่อยไม่เป็นไรหรอกก็พอจะได้
นู้ว่านู่นมัน
สัก 2-3 กระสอบ
<laughs>
<laughs> นะครับในวิธีการไล่ได้นกนะครับ ยายก็เอาพวกสังสีมาปิดมาเบิกบัดเนาะ
จ้ะโมจองนัง
<laughs>
มามัดแต่ปลากระป๋องกับกระป๋องเบียร์กับกระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องก็ได้กระป๋องเบียร์
ครับ อันนี้คือแปลงก่อนเนี่ยนานี้หนุ่มแปลงล่าสุด2แปลงนั่นก็ ที่เห็นที่เขียวนั่นก็คือไม่มีหญ้าเลยนะครับ
กำลังสวย นี่กำลังสวย
กำลังสวยแล้วก็บังเอิญฝนตกมา3 วันติดกันอีก
โอ้โหยิงตลอด
พอดีเลย <laughs> กำลังสวยเลย
มึงก็เผย
กะว่าทิ้งเลยนะตัวนั้นน่ะน้ำไม่พอน่ะ
โอ้น้ำไม่พอเจ้าว่าเทวดาเขาช่วย <laughs> นี่ครับสุดยอดมาเลยทำนาได้3 ปี3 รอบต่อปีหนึ่งนะครับ นี่
ได้
แล้วก็วิธีการไล่นกก็เอากระป๋องนะครับ นี่ ฟังเสียงนะครับ <laughs> เสียง ภูมิปัญญา ชาวบ้านนะครับ
นกไม่กล้ามาหรอก
มีการมา เงียบก็มาคืนเลย
ถ้าเราเงียบมาเลยเต็มเลย
ว่า
เราต้องนั่งนี่จุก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  เองคุยเองเคี้ยวเรื่อยๆเย้ยเวียโมแต่เองจุด
นี่
เงียบนี้
นี่ครับอุปกรณ์ครับลูกหิน
โม
ลูกหิน
อุปกรณ์ยิง ตามยิงใหญ่ๆโอ้
สุดยอดจริง
ใหญ่คุยคุยกับปัน
ใน ในกองตาเกก็ตากับยายแกก็นี่ครับผักอินนูนก็มีเดี๋ยวผมจะถ่ายผักอินนูนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่สุดยอดจริงๆนะครับ ใครเอาไอเดียนี้ไปก็ไปได้ครับ คุณตาคุณยายว่าไม่หวงนะครับหวงไม่หวงไอเดียนะครับ <laughs> สุดยอดจริงนะคุณตาเขาก็จะไปปล่อยวัวแล้วครับเดี๋ยวคุณตาก็ปล่อย เธอดูเนาะเธอรู้ <laughs> ทำดูทำเล่นเล่นดู
เธออยู่พ่อบ้าน
พ่อบ้าน
แต่ยาในขนมยมโตเมียนยา
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะพาบ้านบุญเดินเข้าไปเรื่อย
ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ
ๆทิ้งก็เสียดาย เธอเฮ้ยเนาะ